เอ้ยเจเจมึงมึงเห็นสันดานป่ะเห็นสันดานคนป่ะ
เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกอะไรฟังเดี๋ยวบอกอะไรฟังมึงมึงมึงมาหากูเองไม่ได้มาหากูดิ
ฟังไปว่าจะถึงแล้วนะ
มึงรีบมาหากูไม่ได้มาหากู เดี๋ยวเลยไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลยวิธีหาคนของแม่งอ่ะเหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ยขยะจัดเลยกูบอกให้
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really
ว่าไงเฮเดส
พี่
เออ
มันโดนมันโดนสามศูนย์แล้วมันบิดหน่อยพี่
เอ้ามันบิดไม่ได้
แก๊งมันเนี่ย
มันบิดไม่ได้
ใช่เหรอมันมันไม่จ่ายเลยพี่เดี๋ยวผมบอกมันก่อนบิดไม่ได้ใช่ไหมที่เนี่ย
เออบิดไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
มาแล้วเพื่อน นี่คุยกับน้องอยู่น้องเดิมพันแม่งไม่จ่ายเงินนะไอลีดอะ
เออ
โดนสามศูนย์เลยเฮียกากจัด โดนน้องกูตบไอ้เฮียโคตรเสี่ยว
ชิวๆเนี่ยคือกูบอกแล้วว่าที่นี่มันไม่ที่นี่มันเถื่อนนะ
ใช่แล้วอย่างหนึ่งอ่ะคือ
เตือนแล้วนะมึงอย่าเล่นนะกูบอกให้มันกราบตีแล้วนะตั้งแต่ตอนแรกนะว่าให้มึงยอมตั้งแต่แรกนะ
ใช่ผม
กูบอกนะให้มึงยอมตั้งแต่แรกนะ
พูด
จริงป่ะวันที่วันที่นี่ไปแทงอ่ะ
ไปเพื่อนเราไปไหนกันหมดอารมณ์มันหัวใจสิ
อืม
กูบอกให้มันยอมตั้งแต่วันนั้นแล้วนะไอสัตว์เลือกเองนะ
ไม่ถึงยี่สิบนี่
มึงจะโทษใคร
หน้าหน้าสภาใช่ไหมพี่
เออมึงโทษใครอ่ะมึงเลือกเองอ่ะ
หน่วยงานเราก็ไม่เป็นคนทำอะไรเฮียมันเป็นคนไปกดดันเขาเอง
หน่วยงานมึงอ่ะมึงมึงเป็นกูด่ามันแค่รอบเดียวที่มันที่มันแบบแบบแจนแหลนมาหาหลังนั้นกูก็ไม่ด่าละ ด่าแค่รอบเดียว แล้วพวกมึงก็โดนตามภาพโดนบินเต็มเฮียเต็มไปหมดอ่ะ
อืม แล้วเราก็โดนนะอุ้ยเราโดนกันห้าล้านเลยนะ
พอเลิกด่าเขาก็ไม่แค้นไง
อ่าใช่ถูกต้อง
ก็มึงด่าเขาต่อไอ้เหี้ยมึงไปด่าเขาหน้าแลบวิจัยนู่นนี่นั่นมึงไม่โทษตัวเองเลยมึงโทษแต่คนอื่นไอ้เหี้ยมึงจะเป็นตัวร้ายให้ได้เลยไอ้เหี้ยมึงแม่งพระเอกสุดแล้วกูบอกให้มึงแม่งทำดีจัดอะไอ้น้อง เอางี้กูจะบอกให้นะ ฟังไว้ถ้าใครจะชวนพวกมึงไปไหนอ่ะก็ไปได้กูชิวๆแต่ถ้าไปแล้วอ่ะ
ขออนุญาตพูดแป๊บนึงนะคะ
มัน อึดอัดหรือว่าอะไรเงี้ยมึงกลับมาหาพวกกูได้กูชิลมาก ได้ทุกคนอ่ะถ้ากูเรียกใครว่าเป็นน้องอ่ะกลับมาหากูได้หมดอ่ะถ้าทางไหนที่มันดีมึงก็ไปเฮียกูชิวๆคิดว่าที่นี่มันกูรันได้โดยที่มันไม่จำเป็นต้องมีแก๊งก็ได้อ่ะ
ก็เดี๋ยว
เพราะเซิร์ฟนี้มันไม่ได้เหมือนที่อื่นไง
อืมถูกต้อง
เดี๋ยวถ้าใครจะมาคุมหมอแล้วก็ตำรวจ
ไม่จำเป็นต้องมีแก๊งเพื่อนก็รู้กันอยู่
ถ้าไม่ถ้าไม่อยากไว้หน้ากันก็ไม่ต้องพูดอะไรกันก็ไม่ต้องมาล่ำลากันก็ไปเลย ไม่ต้องมานั่งพูดอะไรกัน แต่ถ้าวันไหนไปไม่ไหวก็กลับมาแค่นั้นจบ ไม่ได้คิดเยอะ คือทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตัวพวกมึงเองพวกมึงห้าวมานั่งท้าพวกกูเองอ่ะไอ้เหี้ยจริงป่ะวันนั้นหน้าสภามันท้าไอ้หน้าทีซีมันท้าเราเองป่ะ
เอ่อพร้อมไหมครับ
ใช่ยี่สิบยี่สิบ
ใช่ครับ
เออ มึงกูบอกแล้ว
มึ
มึงมีฝีมือเว้ยอย่างที่กูบอกมึงมีฝีมือแต่ว่าจิตใจพวกมึงไม่ไหวหรอกถ้ามึงเล่นวิธีแบบเนี้ย มึงไปทำให้คนในแก๊งมึงจิตใจแม่งคุมกันได้ก่อนเถอะไอ้สัส กูคุมคนในแก๊งกูได้ต่อให้มันใหม่แค่ไหนกูว่ากูก็คุมได้อะ
อ่าถูกต้อง
มึงดูดิถั่วข้ามมันโดนด่ากันไอ้เหี้ยหงิมกี่ตัวมึงถามพวกมันปะไอสัตว์จะร้องไห้กี่คนมึงถามพวกมันปะ มึงไม่เคยมารู้มุมนี้หรอกไอ้เหี้ย
เอ่ออันนี้หัวหน้าตำรวจใช่ไหม เอ่อหัวหน้าหมอทางนี้นะครับผอ
แล้วที่มึงไปทำหน่วยงานเขาเขาเขาไม่ดีกับมึงก็เพราะมึงทำตัวมึงไปด่าเขาเองมึงไปโทษอะไรอ่ะ อย่างเช่นน่ะมึงพูดทีซีอย่างนั้นนะใครจะคุยมึงอ่ะ ก่อนจะทำเหี้ยอะไรมึงต้องมองมึงจำไว้นะว่ามึงจะไปมึงจะไปโทษใครมึงมองดูตัวเองให้มันดีก่อนนะถ้ามึงอยากอยู่กูอะ
ได้หมดเลยครับแล้วแต่ทางผอ
มองตัวเองให้มันคลีนก่อนนะ
เปลี่ยนทั้งหมดแล้วก็เรื่องกฎ
มันเป็นผู้ชายมึงกล้าทำผิดมึงกล้ายอมรับนะเว้ย
เดี๋ยวถ้าปรับเปลี่ยนกฎไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งทางให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เอาอีกแล้วมึงเอาบ้างดิ
เรื่องกฎหมอครับ
นะ
เขาคุยเหี้ยอะไรกันอยู่ไอ้สัตว์ ไม่มึงสอนเด็กเด็กใครวะ
ใครอ่ะเอามาดูดิ
ใครวะเหี้ยหัวเหลืองคือใครวะ
ไมโครปะหัวเหลืองใช่ปะ
เด็กใครวะเจ๊เด็กใครวะ
น้องน้องผมเองครับพี่น้อง
มึงสอนมาได้สัตว์ เขาคุยเหี้ยอะไรกันอยู่
เอามาฟังเอามาฟังมึงเลิกเล่นดิมาฟังดิ
กูบอกนะถ้ามึงจะมาที่นี่แล้วมึงมาร้องอ่ะมึงอย่ามาไอ้เหี้ย ที่นี่ไม่ต้องการคนขี้ร้องกูพูดแล้วนะคอนเซปต์ก่อนเปิดที่นี่มึงได้ฟังกันหมดแล้วใช่ปะ
ได้ยินกันหมดแหละ
พูดปะ
ได้ยินกันหมดเพื่อน
ไอ้เหี้ยคือเราอยู่ที่สังคมใหญ่ๆเว้ยกูทำสังคมให้มันมีแต่คนโตๆเล่นไอ้เหี้ย
คือตอนนี้ครับ
ไม่ใช่มานั่งเอะอะไอ้คิดเล็กคิดน้อยมาแจ้งกันเลอะเทอะ มึงทนไม่ไหวมึงก็ไปมันก็ถูกต้องเลยเว้ยมันไม่มีใครห้ามหรอกแต่ถ้าไม่ไหวก็กลับมาแค่นั้นเอง
คือเราสามารถเปลี่ยนแปลง
อย่าไปโทษใครนะเว้ยถ้ามึงทำถ้ามึงรู้ตัวว่ามึงจะผิดอ่ะมึงอย่าโทษใครมึงมองตัวเองก่อนเว้ย
พอจบ story เสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถประกาศปิดโรงพยาบาลชั่วคราวเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงกฎแล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงรายชื่อหน่วยงานทั้งหมดที่จะอยู่ต่อหรือ
ประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรหรอก จบแล้วแก๊งเราก็ถือว่าเก็บประสบการณ์ไปเลยแล้วก็ดูเรื่องดูเพื่อพัฒนาตัวเองนะว่าตัวเองขาดตกบกพร่องตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่กับที่นะเว้ยมึงห้ามย่ำอยู่กับที่นะเว้ยไม่ชอบคนที่ย่ำอยู่ที่ไม่ไปพัฒนาตัวเองนะเว้ย การขับรถหรือว่าการเล่นอะไรเงี้ยเออมี sense เกมมากขึ้น หันมันใช้แค่มันใช้แค่สายตามึงแค่หันไปมาแค่เนี้ยว่าเพื่อนอยู่ไหนทำอะไรแล้วมันก็แค่กดวอลมันยากตรงไหนไม่ยากเลย ทำไปเถอะแค่นั้นเอง เจอกัน
ดูเรื่องไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย
ขอบคุณมากทุกคน
รู้เรื่องครับพี่
ครับพี่
เอ้ยสนุกมากสนุกมากอันนี้สนุกอันนี้อันนี้สนุกจัดเลยโคตรมันอ่ะด่าแม่งโคตรมันอ่ะ
มันจริงมันจริง
ไม่แล้วแล้วเรากับมันคือจบแล้วใช่ไหมตอนนี้
ไม่ไม่ถ้าเจอก็ด่าไปเรื่อยๆอ่ะกูไม่สนนะ
ผมขอไปด่าเลยได้ไหม
เออเอาดิเอาดิไปด่าไปดิ
เรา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 มาทำวงกลมก่อนไหมเรามาทำวงกลมก่อนไหม
ไม่ถ้ามันทำสันดานงี้มึงด่าไปเรื่อยๆเลยถ้ามันจบแบบดีแบบที่มันแบบไม่มานั่งงองแงเอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวจบเสร็จปุ๊บเนี่ยมาขอมาอย่างนี้คือการงองแงเลยแบบกูที่กูเล่นกันแต่ก่อน
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้คือจบแบบงองแงนะเว้ย มึงรู้ว่าจบแบบเรียกร้องความสนใจแบบเนี้ย
เราไม่ถ่ายเราไม่ถ่ายรูปกันก่อนเหรอ
ถ่ายถ่ายรูปไหม
ถ่าย
ถ่ายดิถ่ายดิใครถ่ายก็ถ่ายดิใครถ่ายก็ถ่ายดิ
มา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 ใครใครจะทำมาใครทำวงกลมหรือว่าเราจะยืนตรงๆเลย
หรือยืนแอคพี่เราไม่ยืนวงกลมหรอก
มามามา
เฮียผู้ชนะวายสัตว์ ผู้ชนะมีเพียงหนึ่ง
นะขอปรับผับ
กูบอกแล้วนะเจสมึงมึงจำไว้นะกูให้เวลาสามเหมือนเดิมที่กูเคยพูด
โอเคโอเคโอเคแบบ
แค่นั้น
เดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวนี่ให้ รู้เรื่องอยู่แบบ เวลาต้องใช้เวลา
ไม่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 หมายถึงว่ากูพูดให้มึงฟังไงว่ามันเกิดขึ้นจริงใช่ปะล่ะเรื่องนั้น
จริงจริงจริงเลยอ่ะไอ้เหี้ย
กูเคยพูดไม่ดีกับพวกมึงอ่ะมันไม่มันเป็นจริงหมดอ่ะใช่ปะล่ะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เหมือนมึงรู้อนาคตอ่ะ
แค่แค่ควบคุมสติตัวเองไม่ได้เว้ย ตอนนี้มันอยู่มีคนยุยงด้วยไงมึงเข้าใจปะตอนนี้ feel มันอะตามนั้น
เด็กเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เด็กอะเด็กก็คือเด็กอะ
น่าโดนยุยงแหละเพื่อนโดนอยู่แล้ว
หัวอ่อนด้วยกูบอกให้มายุตอนที่กำลังแบบสับสนอะกูบอกให้ตัวไฟชั้นดีเลย
อืม
ใครใครอยู่ข้างหน้า
ไม่ได้หรอก
ใครอยู่ข้างหน้าคือตากล้องนะ
กูต้องไป ช่วยหมอก่อนในพวกเนี้ย เป็นหมอ
ไม่ถ้ามึงว่างก็ไปไปช่วยหน่วยหน่วยงานได้นะเว้ย
เออกูจะไปช่วยหมอเนี่ย จะไปช่วยเขาแป๊บนึง
ผมไปด้วยพี่เจษ
สักวันสองวัน
ดีเหมือนกันในแค่กูได้ ไปกูกูได้กลับไปนอนต่อ
แล้วตื่นอีกสามปีก็ตื่น
เอออีกสามปีก็ตื่นใหม่
โอ้โห
ไอ้ตื่นมารอบนี้หล่อด้วยเหมือน ฝรั่งเลย เหมือนฝรั่งน้อย
นี่พี่ตื่นมาเพื่องานนี้เลย
ป่วยกูนึกว่าแม่งจะเก่าสักสองอาทิตย์อะไรเงี้ยเออน่าน่าน่าเล่นหน่อยนี่คือสองวันไว้
สองวันเลยเฮีย
ไว้ก่อนเลย
ตอนแรกกูแบบคิดในใจเฮ้ยสักเดือนนึงอะไรเงี้ยกำลังดีได้อยู่
หน้าจอผมดำ
ถ่ายถ่ายแบบใช้กล้องหน้ากล้องหน้า
หน้าจอผมดำหน้าจอผมดำไหนได้ถ่าย
เฮ้ยเมื่อไหร่มึง
คือไรที่นี่มันเรื่อยๆเว้ยคือมันถ้าที่นี่มันต้องการเหมือนที่อื่นมันเปิดสล็อตเยอะแล้วแล้วมันเปิดระบบแก๊งมาพร้อมแล้วเพื่อน
ใช่ไงเพื่อนก็ ก็ concept คืออะไรก็ไม่งั้นก็โหถ้าลองให้แบบว่าไม่คัดดิอะมึงปลดมึงปล่อยดิแบบกดติ๊กแล้วได้ไปดิเอาลองเลย ลองไหมล่ะไอ้เหี้ย มัน นั่นแหละเพื่อน กูไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้หรอก
เราช่วยกันพัฒนาให้ตัวเราแม่งมีแต่อย่างพร้อมกันได้อะแต่ว่าถ้ามึงเลือกแบบนั้นก็แล้วแต่มันกูสบายใจมาก มึงเคยเลือกแล้วมึงรู้อยู่แล้วเรื่องเนี้ย
ใช่เพื่อน
เฮีย
มามาปิ้งไก่มาถ่ายรูป
คือประสบการณ์ได้เวลาแล้วนะประสบการณ์
อืมอืม
เพราะมึง มันอยู่ที่ตัวเราจริงๆอ่ะใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่อยู่ที่ตัวเราจริงจริงสุดท้ายอยู่ที่ตัวเราเลือก
พี่จุกถ่ายรูปพี่จุก
กูผ่านมาแล้วกูก็รู้อยู่เรารู้อยู่เพื่อน
ถ่ายรูปก่อน
แล้ว
มามามา
ช่างแม่ง
เขียนไงวะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายได้ถ่ายได้
อยากดูบุหรี่
สวยสวยสวย
มึงมึงยืนแหลมข้างหน้าเกินโฮปนั่งหน่อยเว้ย
ถ้าอะไรไอ้
โอเคครับเรียบร้อยละเราเห็น
ใครที่โดนกูด่าไปหัวค่ำก็ปรับปรุงตัวเองนะไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ไม่ใช่มานั่งเก็บเรื่องนี้ไปคิดนะ
เวลามีสตอรี่เข้าเร็ว
เก็บไปคิด ได้แต่คิด คิดไปในทางที่พัฒนาตัวเองมึงก็ชีวิตมึงก็เจริญแล้วถ้ามึงมีวินัยในการเนี่ยแค่มึงตื่นมาแล้วมึงพับที่นอนก็มีวินัยในตัวเองแล้วสัตว์ มึงมีวินัยหน่อยดิเรื่องแค่นี้เอง
ไอ้คิงอยู่ป่ะเนี่ยไอ้คิงอยู่ป่ะ
ๆ
ไอ้คิงนี่มึงมึงไปสอบด้วยนะวิธีการตอบการที่อะไรไอ้คิงหนีก็หนีเหรอ
เออ คิงไปไหนวะ
เออถามว่ามีสมองไหมแม่งตอบไม่มี จะหลุด
รั่วเลย
ถ่ายแล้ว
นี่ออนเอ็งออนอยู่นะ เอาแล้วไอ้เฮียชินชินชินอิงมาอยู่แก๊งเราได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ไงพี่ผมเห็นขึ้นนาน
รั่วรั่วรั่วดิรั่ว
ในส่วนนี้ครับคือ
เวลามึงโดนด่ามึงไม่ต้องเก็บไปคิดนะเว้ยถ้ามึงเก็บไปคิดอ่ะมันไม่ดีหรอก
มึงพร้อมหรอ
เก็บไว้
ไปพักแล้วครับทุกคนเจอกันเจอกันครับเจอกันเจอกัน
ใครเล่นลูกไหม
เก่งมากเก่งมากพี่เจษขอบคุณนะครับ
ชุดแก๊งเล่นได้ปะลูก
เดี๋ยวผมไปพักกัน
ได้เล่นได้หมดอ่ะ
พี่เจพี่จะไปเป็นหมอพี่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปช่วยหมอพรุ่งนี้
ไปด้วยได้ไหมพี่
ไอ้
บัตเทอร์เล่นไม้กันบัตเทอร์
ดาร์ฟเซตเองอยู่ไหนวะเรียก
เจผมไปพักแล้วนะครับพี่
ได้ได้ได้ เซตไปไหนไอ้เหี้ยโง่แล้วเซตมึงอยู่ไหนนะไอ้พวกไมโครอยู่ไหน
ไม้เดียวพอ
ไลฟ์ผมจะไปตามหาชีวิตของผม
หาสาวเหรอไมโครไอเลียวไอเลก้าอยู่ไหนอยู่ปะ
พี่อยู่อยู่นั่น
อันนี้ลาได้มีเพื่อน
มึงยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ยมึงจะอยู่กูต่อไหม
พี่เจพี่เจพี่เจพี่ฟังหน่อยนะพี่พี่พี่เห็นไอ้โปโลวะ
เออ
มัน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 บอกว่าผมว่าอะไรรู้วะมันบอกว่าผมว่าภาพภาพลักษณ์ที่ที่ที่ภาพลักษณ์เขาเสียเพราะว่าพวกมึงมาเขาบอกอย่างเงี้ยพี่
หรอ
แล้วก็แล้วก็เรื่องเรื่องมันมันมันบอกว่ากูฝากดูแลพี่แจ็คด้วยนะเว้ย กูกูฝากดูแลด้วยนะเว้ยเลียเลียให้เต็มที่เลยนั่นบอกอย่างเงี้ยพี่ชายว่า
อ้าวแล้วทำไมไม่โทษตัวเองบ้างวะ
สืบต่อไป
เออคุณชิน
ตอนเลยมันมันมันตอนตอนนี้คือมันมันโทษ
ไม่คือพี่พี่เจเขาถามมึงพวกมึงว่าพวกมึงยังไงมึงก็ตอบเขาไปดิ
มึงยังไงมึงอยากอยู่ต่อไหม
พวกมึงจะไปพักหรือว่ามึงจะเล่นต่อมึงก็ตอบเขาไปเลย
เอาความจริงนะเอาความจริงนะตรงๆนะ
รอเทปตัดสินใจไปตอนนี้
พรุ่งนี้นะให้
มันด่า
ตัดสินใจพรุ่งนี้นะตัดสินใจพรุ่งนี้นะ
ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตัดสินใจให้
ได้น้องได้ได้ไม่ต้องคิดมาก
มันพูดเราดีเข้าตัวเองไอ้เหี้ยควาย
เพราะบางคนมัน
ไอ้ไอ้โปโลฝากดูแลพี่แจ็ค
อะไรนะอะไรนะ
เพราะบางคนมันเดิมพันไงไอ้
อ๋อได้งั้นงั้นการตัดสินใจพรุ่งนี้เองก็ค่อยมาบอกพี่แล้วกัน
ได้ครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องไม่ต้องรีบคิดค่อยๆคิดโอเคไหม
ได้ครับได้เพราะ
เออ
ถ้าถ้ายังไม่ได้ไปไหนก็น่าจะเข้ามา
ได้คือคือสมมติว่าเองไปแล้วมันมีที่ที่ดีกว่าพี่ก็ยินดีอยู่แล้วน้องเข้าใจปะแต่ถ้าวันไหนมันนึงมึงมึงพลาดหรือว่าวันไหนมันนึงมึงไม่มีใครมึงไม่เหลือใครมึงกลับมาหากูได้มึงจำไว้เลย โอเคปะเซตพวกมึงอ่ะทุกทุกคนอ่ะโอเคไหม มึงจำไว้เลยว่า กูละคนหนึ่งอะ แล้วก็เพื่อนกูไม่ทิ้งมึงแน่นอนถ้ามึงไปได้ดีกูก็ยินดีแค่นั้นแหละ มันสิทธิ์ของมึงอยู่แล้วกูไม่บังคับพวกมึงอยู่แล้วว่ามึงจะไปไหนเล่นที่ไหนเล่นกับแก๊งอะไรอะไรเงี้ยกูก็ยินดี
ได้ครับ
เออถ้ามึงไปเล่นแก๊งที่กูรู้จักเดี๋ยวกูบอกให้แบบเออฝากอะไรเงี้ยมันชิวๆอยู่แล้ว โอเคไหม
ครับพี่
เออแต่ถ้ามึงอยากแต่ถ้ามึงมึงให้คำคำตอบว่าอยากอยู่ต่อโอเคกูก็ขอบคุณพวกมึงที่มึงแบบเออมึงก็ยังอยู่เคียงข้างกูอะไรเงี้ยกูก็ขอบคุณกูว่าเราก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมใช่ก็ค่อยๆคิดเรื่องแรกมันตัดสินใจได้ยากอยู่เพราะพี่ก็เคยอยู่อยู่จุดนี้ไงแหละ
ใส่แล้วหัว
พี่สำรอง
รอรวม
สำรองมันกี่สล็อตอะพี่
ห้าครับเดี๋ยวในอนาคตออสจะเป็นสามสิบไง
สามสิบเล่นยี่สิบห้าสำรองห้าใช่ไหม
อ่าใช่ในอนาคต
สำรองมันเล่นสำรองมันเล่น airdrop ไม่ได้เลย
ใช่สำหรับเล่นหน่อยไม่ได้ใช่ไงถูกต้องแต่
เล่น loop ไหม
คืออย่างนี้คือถ้าเองจะมาอยู่พี่จริงๆอ่ะพี่ก็อยากได้แบบคนแบบมีเวลาอะไรเงี้ย
อ่าที่เล่นตลอด
อ่าที่เล่นตลอดที่แบบเพราะว่ามันจะมีระบบใหญ่มาไงเข้าใจไหมครับงัดร้านอ่ะหนึ่งละงัดเซฟพวกงัดร้านงัดเซฟงัดธนาคารอะไรเงี้ยคือมันต้องใช้คนถ้าเองมาอยู่
ตอนนี้มันมันยังไม่มีแล้วมันเปื่อยพี่มัน
อ่าเข้าใจเข้าใจคือมันก็ต้องรอหน่อยอ่ะพี่ว่าภายในเดือนนี้แหละไม่เกินเดือนนี้หรอกน่าจะเข้ามาแล้วมึงได้เล่นแน่นอนอ่ะมึงไม่ต้องห่วงหรอกภายในเดือนเนี้ยแต่ถ้ามึงยังอยากอยากอยู่ต่ออยากอยู่ต่อนะมึงได้เล่นแน่นอนภายในเดือนเนี้ยพวกระบบอะไรต่างๆอ่ะเพราะว่าพี่ก็ไปคุยกับสภามาก่อนอันนี้ก็เขาก็บอกเออเดี๋ยวมีเขาบอกเขาก็ไม่ได้บอกนะเขาก็ spoil spoil บอกว่าเออมันมันมีแน่อะไรเงี้ยแบบ loop แบบยี่สิบสี่อ่ะมึงไม่ได้พักอ่ะใช่
ถ้ามี loop น่าจะสนุก
มีมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วต้องค่อยๆเพราะที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นไงที่ไอ้มูลบอกอะมันไม่เหมือนที่อื่นอะเพราะว่ามันต้องค่อยๆมันไม่ได้แบบมาปึ้งปึ้งปึ้งอะไรมันไม่ใช่ไงเข้าใจปะมันมันค่อยๆมาอะไรเงี้ยเพราะงั้นแล้วมึงก็นั่นแหละลองตัดสินใจดีๆเออใช้ความคิดเยอะๆว่าเอาที่มึงสะดวกอะเอาที่มึงสบายใจอะสบายใจตรงไหนก็ทำตรงนั้นไปเนาะ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวพวกผมมาให้คำตอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมคุยกันอีกที
ได้ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้ครับพรุ่งนี้ peak time นะ
ได้ได้ครับได้
โอเคโอเคงั้นก็นั่นแหละน้องไปพงไปพักไปหาข้าวกินดูหนังไปน้องขอบคุณมากวันนี้
แต่แต่สนุกมากสนุกมาก
เออขอบคุณมากครับมีเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก็มีตีอีกมึงไม่ต้องห่วงหรอก
ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเองมาใช่ไหมทุ่มหนึ่งเดี๋ยวประชุม
ขอบ
ครับพี่
เออประชุมเองก็ให้คำตอบพี่ตอนนั้นก็ได้ว่าจะได้แบบเคลียร์คนเคลียร์อะไรกัน
ได้ครับพี่ได้ได้ได้
เออประมาณนี้
งั้นถ้าผมไปพักแล้วครับ
โอเคเจอกันน้องชายเออเจอกันเจอกัน
เจอกันครับ
ขอบคุณมากครับทุกคน
เออ
เจอกันครับ
พี่เจษบอกพี่เจษจะเลี้ยงข้าวผมใช่ไหมครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่เลี้ยงข้าวอะไรวะ
เอ้า พี่เจษบอกผมในฝันมา ผมจำได้
ใช่ไหมเพราะว่าคุณคุณชิน
ข้าวที่ไหนน้อง
อะข้าวอุ้ยข้าวข้างนอกเลยพี่ข้าวข้างนอกเลย ผม
ถ้าพวกมึง
พอดีเลย
เออแล้วถ้าพวกมึงอยากเป็นตำรวจเป็นตำรวจไม่ต้องหรอกตำรวจมาเยอะแล้วอยากเป็นหมอเป็นอะไรมึงไปช่วยเขาหน่อยนะเว้ย
เดี๋ยวผมไปกับพี่ไงพี่เจษพี่ไปตอนไหนผมไปตอนนั้นแหละถ้าพี่ไปช่วยอะ
เออไปเป็นช่วยไปช่วยหมอสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
ยังไงพี่ว่าไงผมว่างั้นเนี่ย
ได้
ผมไปกับพี่เสมอแหละ
ส่วนตระกูลที่กูให้มึงไปทำอ่ะมึงแท็กกูได้เลยนะ
ได้
หาคนเข้าแล้วก็ขอคนมีบริษนะ
ได้ครับ
ตระกูลตระกูลอะไรเดี๋ยวจะไปอยู่ตระกูลนั้นเลย
ไม่มันเป็นแก๊งนี่แหละแก๊งที่ทำที่เมือง
เดียร์ลอดนะเดียร์ลอดเดียร์ลอดนะ
ใช่
มันมันอ่านว่าเดเดลอดหรือเดียร์ลอด
เดลอนเดลอน
เนี่ย
เดลอนเดลอนดีอ่ะขู่หล่อ
ชอบชอบคุยหรอ
ไม่เดี๋ยววงเล็บว่าคุยหล่อไปนะ
ยี่สิบคนนะขอยี่สิบคนนะเลย
ได้พี่ผมหาอยู่ตลอดพี่ให้น้องหาอยู่ตลอด
แท็กกูอะแป๊บเดียวมีคนอยู่แล้วชิว
ได้พี่ได้ได้แต่พี่จะให้ทำเป็นตระกูลนะเนาะ
ๆได้ได้เออว่าไงไอ้ปิ้งไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งไก่ไปนอนก่อนนะ
เออจะพรุ่งนี้มาด้วยนะทุกคนนะ
เจอกันครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยากวัดอะผมอยากวัด
ไปได้เลยเหรอกูดีกว่า
ไอ้คิง
<laughs>
เออมึงที่โดนด่าที่อะไรมึงไม่ต้องไปคิดมากนะเว้ยถ้ามึงโดนถ้ามึงโดนด่าแล้วมึงเก็บไปคิดอ่ะมันมันอย่าอย่าทำอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าถ้ามึงโดนด่าแล้วมึงเก็บไปแบบพัฒนาอันเนี้ยโอเคแต่ถ้ามึงโดนด่าแล้วมึงเก็บไปคิดอ่ะมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะทะเลาะกันมาเปล่าน้องโอเคปะเรื่องโดนด่าเป็นเรื่องปกติไอ้เหี้ยกูยังโดนด่าเลยกูโดนหนักกว่ามึงเยอะก่อนนั้นน่ะกูบอกให้ก่อนที่จะมาทำแก๊งอ่ะเมื่อก่อนกูอยู่แก๊งเดียวกับไอ้บูนกูก็โดนด่าแต่กูไม่เคยเอาเก็บมาคิดไงเก็บมาคิดแล้วไปแค้นเพื่อนไม่ไม่ใช่อ่ะกูแค่แบบเก็บมาแล้วกูก็แค่พัฒนาตัวเองเพื่อไม่ให้โดนด่ามึงอย่าทำให้คนอื่นด่าดิถูกปะ
ครับพี่ชาย
เออแล้วมึงก็ไปฝึกเรื่องขับรถที่อะไรของมึงอ่ะแล้วก็อาวุธก็พยายามดันตัวเองด้วยนะหลังจากเนี้ย
ครับ
เออไม่มีอะไรหรอกพรุ่งนี้ก็ทุ่มหนึ่งนะเวลาเดิมนะ
โอเคพี่ผมไปแล้วนะ
เออพักผ่อนไป
ผมว่าจะลาหาเจฟสักวันสองวัน
ได้ครับไม่มีปัญหาเวลายกเกิด
เพราะว่าจะเพราะว่าจะไปต่างจังหวัด
อ๋อได้ครับได้ไม่มีปัญหาครับแล้วก็วันนี้โดนใช่ไหมโดนด่าแล้ววันนี้
ใช่
เออไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก
ใช่ใช่ผมผมไม่ได้คิดเลยแต่ว่านั่นแหละเด็กๆมาช้ามากว่าวันเนี้ยผมก็งอมๆอยู่เหมือนกันทุ่มหนึ่งแล้วแบบ
ไม่ต้องคิดมาก
ห้าหกคน
ไม่ได้โดนคนเดียวเนี่ยผมก็โดน
ใช่
ผมก็โดนด่าไม่คิดอะไรเลย
เรื่องที่ผมโดนด่าผมชิวผมไม่ได้ไม่คิดมากอยู่แล้วชิวมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเรื่องนั้นอ่ะ
ใช่เพราะเราแบบอันนี้เองอะมันเป็นจังหวะแบบจริงจังอยู่ใช่ไหมเราไปพูดลามันก็ไม่ควรพูดไง
ใช่จังหวะแบบจังหวะเหมือนเราจะทิ้งเพื่อนอะอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ผมชิวผมนั่นแหละผมไม่ได้ไปคิดมากเอาคิดน้อยแล้ว
ใครไม่ถูกใจเหยียบเงาเหยียบตีนที่อะไรยิงได้หมด
โอเค
ไม่ไม่ต้องสนว่า
เวลาอยู่เกิดไปเลยเพื่อน
ได้ได้ครับ
โอเคไอ้โฮปมึงยังไงเนี่ยมึงอยู่ต่อยังไงเนี่ยมึงบอกได้นะเว้ยน้อง
อยู่
กูจะเคลียร์สล็อตละ
ไม่ไปไหนอยู่แล้วโอ้ยไปไหนอยู่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องพี่มากันเต็มเลย
ผมชิลผมอยู่นี่แหละ
เออ เราไปถามพวกไอเคซิกอะไรดูนะว่าไหวไม่ไหวบอกนะเว้ยไอโดมไอโดมอะไรเงี้ยเพราะว่ากูจะเคลียร์สล็อต ยิ่งใหญ่คือครั้งเนี้ยคือจะเป็นเคลียร์แบบครั้งใหญ่เลยเพราะว่าน้องกูเข้ามิวกันหมดแล้ว ตอนเนี้ยฟาร์มมันอยู่ เดิมพันกันอยู่
เริ่มปรับไป
แล้วก็มึง ไปตอนนี้อาวุธมึงบอกอะไรบอกห้าปะ
บวกห้าไป
โอเค
เอ็มไน
ไปฟาร์มเงินส่งเงินแกงด้วยนะไอสัตว์ วันละแสน
ส่งตลอดเลยส่ง
เออไป
เริ่มเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหมส่งพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ส่งทุกวันอะไม่มีหยุดอะ
ส่งผมพัง
ต้องส่งต้องส่งไม่ส่งไม่ได้ ไอโยเกิร์ตเก็บเงินแก๊งเหมือนเดิมนะคนละแสนนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องเก็บนะพรุ่งนี้ต้องเก็บเลยนะ